สวัสดีทุกคนทุกคนทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผม ROV Channel นะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า The Strongest Battleground นะครับผมอันนี้ก็จะผมจะเอาตั้งแต่ผมจะเอาทุกพลังเลยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมีคนเข้ามา เข้ามาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนผมนี่หว่า เดี๋ยวผมไล่เพื่อนผมก่อนนะทุกคน เขาเข้ามาทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมซ้อมเพื่อนเล่นดีกว่า เรามีตัวทดลองแล้ว เขาบอกว่าไม่ชอบออกกล้องใช่ไหมทุกคน แต่มึงออกมาเองนะ เดี๋ยวผมออกแล้วเข้าใหม่ก่อน เดี๋ยวผมออกแล้วเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ไปเจอกัน เดี๋ยวผมนะครับ จะทำการปรับไม่ให้เพื่อนเข้านะครับ ทุกคน นะ ปรับถาวรเลยนะทุกคน ผมจะทำการปรับถาวรแบบของจริงๆแล้วนะทุกคน ผมไม่ ล้อเล่นด้วย เอาใหม่นะครับทุกคน มีคนชอบเข้ามากวนขัดจังหวะมากๆ โอเคนะครับทุกคน เราไปเริ่มที่พลัง KJ เป็นระดับแรกเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมรอ แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย โอเค มาเริ่มจากพลัง KJ กันเว้ย มาแล้ว KJ
こんなものに価値などない。
มาเริ่มกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่า skill ทำลายล้างนะ ไกลมาก skill ที่สอง ทำการกวาดอย่างรวดเร็ว กวาดมาก สามซากปลักหักพังครับ และสี่อันนี้ต้องให้คนตีมาคือพายุเรืองแสงนะต้องให้คนตีมา แต่ว่าเราไม่มีคนตีก็ จัดไปเลย เดี๋ยวเราจะทำการตัดไปตอนที่ผมได้ ulti กันเลย มาตอนนี้ผมก็ได้ ulti มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มากันเลย
構わぬ。
ชิคาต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 ิโคยทาตาชิ
ただし。
โคเรไซกะดะ skill ที่หนึ่งครับ ระเบิดสโตลิก Sonic Bomb นะสิไม่ว่า โอ้แรงโคตรเลยนะบอทไปไหนบอทตายแล้ว โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มต่อให้ได้ ulti นะครับผมเพื่อที่จะมารีวิว skill ที่ 2 นั่นเอง ไปดู มาที่ skill ที่ 2 ครับ นั่นก็คือ 20 20 20 dot cling นะครับผม มาเริ่มกันเลย อันนี้ภาพกราฟิกดีมาก เก็บ job ด้วยทุกอย่าง 20 20 20 dot cling โอเคนะครับ
全てを終わらせる。
เหมือนจะได้ Anime It World แล้วนะ แต่ว่าเราจะเอา skill ให้ครบเลยนะครับ เราไปดูที่ skill ที่ 3 กันเลย skill ที่ 3 ครับ หมัด 5 ฤดู เดี๋ยวทุกคนพลาดว่าพลาดช็อตมากที่ โอเคนะครับ เราไปดูกันที่ skill สุดท้ายก็คือ Anime It World อันนี้ต้องใช้นานหน่อย ขนาดได้ ulti แล้วยังจะต้องเก็บต่อนะครับผม มาครับผม skill ที่ 4 พร้อมแล้ว ผมว่าคลิปนี้เอาแค่ kj อย่างเดียวดีกว่า มา
なぜならばこれで終わりだからだ。
นุ่มแน่นอน นี่ชื่ออะไรกัน คิงจิโนเซคาราดิง เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ละ เออ หน้าหายแล้ว ตึง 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 โอเคนะ ผมก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วคลิปหน้าเรามาต่อกันที่ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดกันต่อนะครับ